หลังจากที่เคยถูกโจรขโมยทรัพย์สินไปช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่จังหวัดนครราชสีมาของนักแสดงตลกชื่อดังนะคะอย่างพี่ธงธง มกจ๊ก หลังจากนั้นเนี่ยจึงได้ตัดสินใจนะคะติดกล้องวงจรปิดทั่วร้านเลยล่ะค่ะล่าสุดนะคะถูกโจรบุกร้านก๋วยเตี๋ยวขโมยทรัพย์สินเป็นครั้งที่สองซึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของคืนวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยคนร้ายนะคะได้งัดประตูเข้ามารื้อค้นข้าวของอยู่สักพักก่อนที่จะเปิดคอมพิวเตอร์นะคะและช่วยตัวเองและทิ้งร่องรอยไว้แต่ไม่ได้นำสิ่งของอะไรออกไปเลยค่ะแต่ความซวยนะคะมาตกที่พนักงานที่เข้ามาดูร่องรอยในช่วงเช้าว่าเป็นอะไรเพราะว่าทั้งเขี่ยทั้งดมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เปิดดูคลิปวงจรปิดก็ถึงกับเหวอไปเลยค่ะ
ซึ่งคุณธงธงนะครับเผยว่าหลังจากทราบเรื่องทั้งโกรธทั้งขำเลยนะฮะจากประสบการณ์ครั้งก่อนน้องในร้านได้ระวังอย่างดีนำเงินกลับไปไว้ที่บ้านติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับเลยทำให้เห็นพฤติกรรมคนร้ายแบบชัดเจนเลยแต่ก็สงสารน้องๆครับพนักงานที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ล่าสุดครับจับตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งช่วงบ่ายของวันนี้ครับได้มีการนำตัวคนร้ายเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
และอีกคดีนะคะที่เสียหายนับล้านเลยค่ะสำหรับนักร้อง cover นะคะคุณหยาดพิรุณจากผลงาน cover เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับนะคะจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปล่าสุดงานเข้าแบบเต็มๆเลยค่ะหลังถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะคะที่เคยเป็นเพื่อนสนิททำงานด้วยกันมานานกว่าสิบปีโกงเงินรวมเป็นมูลค่ามากกว่าห้าล้านบาทนะคะโดยวันนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางหยาดพิรุณพร้อมทนายตั้มสิทธานะคะได้นำเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความอดีตผู้จัดการส่วนตัวในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างค่ะ
โดยหยาดพิรุณนะครับเผยว่ารู้สึกเสียใจครับที่ต้องมาแจ้งความส่วนสาเหตุที่ตนเองทราบว่าถูกโกงเพราะว่าไปถ่ายงานแล้วก็ลูกค้าเนี่ยแจ้งมาว่าโอนเงินไปให้แล้วตนเองก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่าไม่มีการตกลงเรื่องโอนเงินจึงเริ่มมีการตรวจสอบครับจนรู้ความจริงว่าตลอดร้อยงานที่ผ่านมาเนี่ยโดนโกงเกือบทุกงานเลย
อืม
ล่าสุดนะครับทีมข่าวติดต่อไปยังทนายตั้มครับถึงความคืบหน้าในคดีทราบว่าตอนนี้ <coughs> ขออภัยครับทราบว่าตอนนี้นะครับได้มีการตรวจสอบพบ ยี่สิบ กว่าเรื่องที่มีการฉ้อโกงความเสียหายเนี่ยประมาณ ห้า ล้านบาทส่วนอดีตผู้จัดการส่วนตัวนั้นหลังจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะได้ปลดจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวแต่ยังมีไปหลอกลูกค้าเก่าๆอยู่ด้วย หลังจากนี้นะครับหยาดพิรุณจะใช้เวลารวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมไม่เกิน ยี่สิบ วันแล้วก็จะนำหลักฐานมาเข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ